ชั่ว นี่ครับอุ้ยสองดอกงามๆสองดอกเลย เห็ดผึ้งแง่ครับชั่วนี่ดอกงามครับเนาะนี่ไหมเหลืองๆเป็นตะแกรงแสบครับพี่น้องครับมันหวาน นี่ครับ ระโงกขาวครับผม อุ้ย กว่าจะเจอแต่ละดอกอะเล่นเอาหอบเพื่อกันนะครับนี่ครับเห็ดผึ้งแง่ครับอุ้ยดอกงามๆเลย นี่สวยๆอยู่ <laughs> งามครับครับดอกนี้ อุ้ยมดแดง นี่ครับอุ้ยดอกนี้ดอกงามเนาะ
งามคัก
ดอกใหญ่ครับ บัดนี้มาพอเห็ดหาดครับท่านผู้ชมครับอุ้ยงามครับ จักดอกวุ้นี่
หมู่เดียว
งัดขึ้นไปเลยหมู่เดียวครับ
ปาดหมู่ห้า
ปาดทั่ว วิเก็บหักวิ งอดไข่
ให้หน่อย
ไข่น้อยๆนี่ไหม เกิดอยู่ข้างถนนเนาะรถเนาะ เนี่ยไข่แม่ง นี่ครับ เอ้านี่อีก โอ้ โหบ่เห็นเนี่ยมันหันเขาก็ยืนอยู่ข้างๆนี่ไหมเนี่ยอู้เคลียร์ล่ะ เนี่ยอู้ไข่น้อยๆไหมพี่น้องครับนี่
กำลังเกิด
อ๋อแต่ไข่ใหญ่มันเนาะ นี่กระทมไป ปาดถั่วอุ้ยหญ้าแทงตา
มันจะเฮ็ดไร
ห่วงแต่เห็ดไรบ่เบิ่งฮอดหญ้า นี่ครับ เห็ดระโงกไข่ครับพี่น้อง เห็ดระโงกไข่อุ้ย มาพอไข่มันเข้าไป แสดงว่าสีดันอยู่ครับนี่ แต่ว่ากับห่างๆครับไข่ เห็ดดิน มาดอยนี่พ่อเห็ดดินขาวครับ แป้ง คนเหนือคนเมืองคนอื่นเห็ดเครื่องครับนี่ครับสองดอกเลย โอ้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งอีกแล้วครับหนึ่งดอก โอ้ มาดอยไม้คือหมานแห่เนาะหมัน เห็ดผึ้ง มาดอยไม้พ่อเห็ดผึ้งครับผม มาดอกที่สองแล้ว
นี่เฮ็ดอิหยัง
นี่เห็ดยังนี่ อุ้ยเห็ดผึ้งก็เอา
โอ้
เห็ดผึ้งคือกัน โอ้หมานเห็ดผึ้งเนาะมาดอยนี่เนาะ โอ้ยสองดอกเลยครับ เห็ดผึ้งสองดอกเลย สองดอกเลย นี่ครับสองดอกเลยครับ นี่เป็นเห็ดเผิงแง่นะครับท่านผู้ชมครับ เห็ดเผิงแง่เห็ดเผิงสาดครับขาจะเป็นแบบเป็นขนๆเนาะนี่ดอกเลย นี่ครับขาสวยๆนี่ครับ แกงแสบแกงหวานเด้อพี่น้องเมืองทองเรื่องเหลืองครับเห็ดเผิงแง่ ฮาโถมาดอยที่สองมาขึ้นมาสิหมานปานนี้ได้ครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยผมหันเขาเห็นแต่เห็ดละโงกเหลืองเนาะ
อืม
วันนี้เขาเห็นขาวครับ นี่ครับ เฮ้ย
งามๆเลย
งามคักงามเนี่ย กะวานสิบ่เกิดได้วานสิบ่ดันครับ สองดอกเลย ชั่ว นี่ครับอุ้ยสองดอกงามๆ เจออีกแล้วครับโอ้ อันนี้ห้องบ่ได้ไปไกลก็ยังพอคือเก่าอยู่ครับ บานมากเลย นี่ก็แกงแซ่บคือกันครับเห็ดเครื่อง เห็ดตาแป้ง เห็ดดินอุ้ยจี ตัดไปแล้วนะ <laughs> ตัดไปแล้วนี่ครับ ดินขาว เห็ดระโงกบ่เกิดก็เอาเห็ดดินขาวก่อนนะ เกิดอยู่แต่ว่ายังบ่หลายเนาะ สี่ดอกนี่เห็ดหน้าแดง นี่ครับ หมดแล้วเฝ้า ขอซะดอกนี้ อยู่ไต่ๆเลยอยู่เหงาไหมเลยครับดอกนี้สวยๆครับ เห็ดดินขาวอีกแล้วครับโอ้ดอกนี้สวย สวยงามมากครับเห็ดดินขาว เห็ดละโงกเหลืองครับโอ้ย จังอึดจังอยากพี่น้องเอ้ยครับ
ดอกน่ารักค่ะ
<laughs> ดอกโอ้ยกิ่งนี่ครับเหลือง เห็ดผึ่งแง่ครับชั่วโอ้โหดอกงามครับเนาะเห็นไหมเหลืองเป็นตะแกรงแสบครับพี่น้องครับมันหวาน นี่ครับ โอ้ เห็ดดินขาว เห็ดดินขาว เห็ดดินขาวอยู่แล้วครับ พออีกแล้วครับหวานอีกแล้วเห็ดละโงก ละโงกขาวครับผม อุ้ย กว่าจะเจอแต่ละดอกอะเล่นเอาหอบกันนะครับนี่ครับ ชัว เกิดอยู่ต่อไม้เลยครับ <laughs> ต่อไม้ผุเห็ดผึ้งแง่ครับอุ้ยดอกงามๆเลย เนี่ยอุ้ยสวยอยู่ <laughs> งามครับดอกนี้ อู้หอดเห็ดไข่ครับป่านนี้ เห็ดนาเสาครับ เห็ดผึ้งแง่อีกหนึ่งดอกครับผม มดแดงครับพ่อมดแดงครับ อุ้ยมดแดง นี่ครับอู้ดอกนี่ดอกงามเนาะ
งามคัก
ดอกใหญ่ครับ อุ้ยก็เกิดอยู่ในครับเนาะ เสียงคักเสียงเนี่ย นี่ครับอีกหนึ่งดอกครับผมเห็ดเฟืองแง่ ดอก น่ารักครับเด้อพี่น้องครับดอกนี้ <laughs> หน่อยๆนึง พอเห็ดเฟืองแง่อีกแล้วครับ อุ้ยดอกนี้ดอกใหญ่แห้งครับวัดละเถาซ้ำไหมงามๆเลย มันขาเราเนี่ยครับสวยๆอยู่ <laughs> บัดนี้มาพอเห็ดหาดครับท่านผู้ชมครับอุ้ยงามครับ เจ้าดอกวุ้นี่มันงัดขึ้นไปเลยหมู่เดียวครับ
หมู่เดียว ปาดหมู่ห้า
ปาดทั่ว หมู่หาหมู่หก <laughs> โมเมนหมู่หนึ่งครับ
หมู่ใหญ่คัก
เห็ดหาดครับลักษณะมันจะ เป็นอย่างๆนิดหน่อยเนาะ มันเท่าแล้วนี่ก็ได้ <laughs> บ่ออกอย่างวะ
ยามบ่ค่อยมี
บ่ค่อยมีละ นี่ครับ เห็ดหาดก็กินได้คือกันครับผมนี่โอ้ยจุ่มเดียวงามครับนี่ เห็ดเพิงครับเห็ดเพิง <laughs> นี่ครับ อีกหนึ่งดอกครับผมเห็ดเพิง เพิงแง่อีกแล้วครับ จอดดีๆปลานี่มีแต่เห็ดเพิง นี่ครับเมืองขาแล้วโหงามเนาะ เห็ดเผิงแง่อีกแล้วครับผม ขายาวๆครับ เห็ดหาดครับอีกหนึ่งดอก นี่ครับเหี่ยวเนาะไม่ค่อยมีอย่าง เหี่ยวแท้นะปกติมันจะเป็นอย่าง เวลาเขายิงสีมันจะเป็นอย่างเลาะเส้นมันนี่ครับนี่เด้นี่เด้นี่เห็นไหมครับ จะเป็นอย่างขาวๆนี่ อย่างชัดเจนนะครับนี่ มันจะเป็นอย่างครับแต่ว่ากระแสบครับ ออกฝาดๆนิดๆครับ เห็ดเผิงแง่อีกแล้วครับผม เผิงงอนงอเห็ดเผิงซาดครับผมนี่ สวยๆครับอีกหนึ่งดอก เห็ดเผิงแง่ครับโอ้ยขาเราไหมยาวครับปานเสาไฟฟ้า <laughs> อีกหนึ่งดอกครับคุณ
นางสาวไทย
งามครับ นี่ครับ เบิ่งผลงานมื้อนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็พอได้หมานอยู่เด้เนาะ มื้อนี้มาดอยต่ำเด้อพี่น้องครับ มายามเมืองดอยคือเก่านะครับ หมานๆ แหน่ก็หมู่กะ มีเห็ดเผิ้งเนาะ เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งหลายๆ ก็หมู่นะครับ แล้วก็มีเห็ดระโงกเหลืองพี่น้องครับ หมู่เดียว 10 ดอกเนาะ แล้วก็เห็ดระโงกขาวก็บ่หลายปานใดครับ สี่ห้าดอกได้อยู่ แล้วสารพัดเห็ดครับ มีเห็ดดินขาวแหน่ เห็ดหาดแหน่เนาะ ส่วนมากจะเป็นเห็ดเผิ้งครับพี่น้องครับ ไป จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานของช่องตั้มพาเลาะแหน่เด้อพี่น้องครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมกับสาวนกกะต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า